เรามีหน้าที่ <coughs> ทำยังไงให้ฟื้นสภาพได้เร็วลงให้ อย่างสมบูรณ์
เปิดเมื่อวาน
เอาเปิดเมื่อวาน อันนี้ก็ยาวยาว
ก็สลับกันมา
วัตถุประสงค์หลักคือทำไงให้หายให้เร็วที่สุดแล้วลงไปเล่นได้จำเป็นต้องใช้ทีมชุดนี้มาช่วย
หมอนี่ก็คือแบบ มาช่วยงานตลอดอย่างเงี้ยนะด้านที่นู่นที่นี่
ของของการ
เอาเจ็ดท่านรองครับเป็นเป็นห้องสูตรครับ
เราก็จะมีบริการเรื่องของอาหารว่างเอาไปให้เขา อาหารก่อนแข่งหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะเช่นเราอาจจะให้พวก cereal bar พวกนี้ที่เราซึ่งเราก็ซื้อจากที่นี่มาเนี่ยค่ะ
หนึ่งแผนนี่ก็คือต้องทำด้วยกัน
ทำด้วยกันต้องเป็นที่ยอมรับ
คือไม่ใช่แบบสมาคมคิดยังไงคนเดียว
ไม่ครับโค้ช
ไม่
นะครับโค้ชเนี่ยโค้ชไทย ถ้าเราเห็นว่าศักยภาพไม่พอเนี่ยบางสมาคมอาจจะขอ
คือเหมือนดูแลนักกีฬาตลอดชีวิตเลย คือถ้าเกิดเราสร้างเขาขึ้นมานั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราต้องพยายามสร้างขึ้นมา แต่เราก็ไม่ควรจะคือได้เหรียญแล้วเดี๋ยวถือจบเราเราน่าจะไม่จบ
เลขตรงนี้นะครับ